วันนี้นะครับพาคุณผู้ชมไปดูเกมพรีเมียร์ลีกนัดกลางสัปดาห์ครับที่ลีดส์ยูไนเต็ดพบกับคริสตัลพาเลซนะครับจริงๆมีเตะกัน2เกมนะครับก็คือนิวคาสเซิลเจอกับ
Very, very, very good player, and
นอริชด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ในค่ำคืนวันพุธนะครับ
he just uses
About everything.
ซึ่งจะมีเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้
Obviously,
นะครับระหว่างทาง
at the beginning we were
ฝั่งของเอเวอร์ตัน กับหงแดงลิเวอร์พูลแล้วก็มันมีข่าวช็อกเกิด
Yeah, we all know some special things around derbies,
ขึ้น
these kind of things, but.
นะครับกับ กองหลังของอาร์เซนอลโดนโจรบุกครับก็คือทางฝั่งของกาเบรียลมากัลเยสนะครับโจรลอนดอนนี่มันดุจริงๆนะครับ 3-4 เรื่องครับที่เราจะมาคุยกันในช่องใหม่นะฮะ SportGuide จะเป็นยังไงไปติดตามชมครับ มาเจอกันครับคุณผู้ชมครับช่องของเราก็จะมีผมป๊อปวีระพลนะครับแล้วก็คุณเกมนะครับมา ดำเนินรายการนะครับก็มาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังข่าวใหญ่วงการฟุตบอลเป็นยังไงตามชื่อเลย SportGuide แล้วก็มีวิเคราะห์ฟุตบอลให้คุณผู้ชมได้ฟังด้วยเพราะว่าฟุตบอลช่วงนี้เนี่ยมันเยอะจริงๆนะครับเริ่มเมื่อคืนก่อนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ2เกมนะฮะที่จบลงไปก็คือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเจอกับนอริช นะครับ <laughs> สาริกาดงนี่ทางฝั่งของอลันเชียเลอร์นี่ด่าเละเทะคีแรนคลาร์กนะครับคือจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนเกม6คะแนนไปกลับนะครับเพราะว่านิวคาสเซิลอยู่บ๊วยใช่ไหมนอริชรองบ๊วยคือถ้าชนะเนี่ยแล้วคู่แข่งมันแพ้มันเหมือน6แต้มไง นิวคาสเซิลเขาหวังดิว่าจะเอาชนะให้ได้นะครับทีนี้เริ่มเกมมา9นาทีไอคีแรนคลาร์กไปเตะบอลโดนเตโบบุกี้เสร็จแล้วกองหลังมันพลาดเนี่ยมันไปดึงคอโดนไล่ออกครับคือต่อให้ชาวบ้านเขาตั้งแต่10นาทีแรกนะครับนี่ก็ยังดีว่ายังได้จุดโทษเสร็จแล้วเป็นทางฝั่งของคาร์ลวินสันยิงจุดโทษเข้าไปนะครับ 1-0 เสร็จก็ยังมาโดนตีเสมอจากเตโมปุกกี้เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยบอกหลังเกมเลยครับว่าการได้1คะแนนเนี่ยโอ้โหมันเหมือนศูนย์เลยนะครับเพราะว่าเขาก็เป็นบ๊วยต่อไปและกลายเป็นว่านิวคาสเซิลกับเศรษฐีใหม่เนี่ยเป็นทีมเดียวในพรีเมียร์ลีกนะครับที่ยังไม่ชนะใครเลยนะฮะก็เสมอไป 1-1 คู่ตี3ลีดส์ยูไนเต็ดครับเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับลีดส์เนี่ยช่วงหลังไม่ดีเลยนะครับ เจอกับคริสตัลพาเลซ ทางฝั่งของปาทริกเวียร่านะครับสุดท้ายมาได้ประตูชัยจากการที่ได้จุดโทษกับเกฮีไปยกมือป้องกันนะครับ <laughs> ปาทริกเวล่านี่ชอบโดนยิงนาทีสุดท้ายมากๆนะครับก็เป็นทางฝั่งของราฟินญายิงเข้าไปลีดส์ก็เอาชนะได้1-0นั่นคือ ค่ำคืนเมื่อวันอังคารทีนี้ค่ำคืนนี้ครับวันพุธนะฮะก็จะเป็นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ที่คนรอดูกันทั่วโลกก็คือเอเวอร์ตันเจอกับลิเวอร์พูลนะครับวันนี้น่าดูมากๆเพราะว่าราฟาเจอทีมเก่าราฟาคือคนที่ทำให้หงแดงได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปีที่สตีเวนเจอราร์ดได้ชูถ้วยชนะเอซีมิลานหลังจากโดนนำ 3-0 ความทรงจำดีๆมันเกิดขึ้นกับเดอะคอปมากมายนะแต่วันนี้เป็นคู่แข่งกันนะครับราฟาเนี่ยหนักมากแล้วนะครับก็คือ7นัดเนี่ยเอเวอร์ตันแพ้ไป6นะครับทำไมเอเวอร์ตันถึงแย่ครับเป็นเพราะว่าไม่มีคาเวิร์ตลูวินแต่มันก็แพ้เยอะเกินไปวันนี้มาเจอกับลิเวอร์พูลที่กำลังเข้าฝักมากนัดเจอกับ เซา แธมป์ตันเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าหงแดงลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มได้แบบสมบูรณ์
Yeah, we all know there are some special things around derbies,
แบบมากนะครับ
these kind of things. But first and foremost, it's a football game as well.
ปีก 2ข้างเขา เนี่ยมันเหมือนมี2
That's exactly how we want to approach it.
คนก็คือซ้ายเนี่ยมีมาเน่แล้วก็โร
And
เบร์ตสันขวานี่มีซาร่า
that's
กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เพราะ
it pretty much. We know what our supporters want.
ฉะนั้นเป็นอาวุธที่โจมตี ได้หนักหน่วงมาก
I think we are not
ดูทรงแล้ววันนี้หงแดงลิเวอร์พูลไม่น่าจะ
suspicious of
พลาดนะครับแม้ว่าจะไปเยือนกูดิสันพาร์คก็น่าจะเอาชนะได้อย่างน้อยๆผมว่ามีโอกาสที่จะ เอาชนะเอเวอร์ตันได้1-0นะฮะคู่นี้น่าดูมากเลยตี 35 นาทีก็ต้องนอนดึกกันหน่อยนะทีนี้ประเด็นใหญ่วงการฟุตบอลใน วันพุธเนี่ยผมอยากเล่าเรื่องของ ลอนดอนฮะเรามอง ฟุตบอลอังกฤษมองประเทศอังกฤษเนี่ยเหมือนกับเมืองศิวิไลใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะไปเดินซอยมืดๆได้เลยนะคุณมีโอกาสโดนตบ iPhone โดนตบมือถือง่ายๆเรื่องของเรื่องมันเกิดจากการที่มาโกเยสครับกองหลังของอาร์เซนอลกาเบรียลมาถอยรถมาจอดนะฮะเมอร์เซเดสเบนซ์ฮะพอจอดเสร็จลงมาครับไอ้โจรชั่วครับ2คน นะครับมันลงมาเอาไม้เบสบอลมาเลยนะครับจะฟาดนะครับถ้าไม่ยอมให้นาฬิกานะครับสุดท้ายกาเบรียลเนี่ยต้องถอดนาฬิกาออกแล้วจะเอาไปให้มันแต่จังหวะยื้อแย่ง กุญแจรถ Mercedes-Benz เนี่ยกาเบรียลมันคงคิดครับว่าผมเสียดายนะฮะอุตส่าห์ซื้อมานะครับซื้อมาแพงก็เลยต่อยกันไปต่อยกันมาสุดท้ายโจรแพ้ครับวิ่งหนีไปครับและโจรคนนี้นะครับ เขาเคยครอบครองอาวุธแบบไม่มีใบอนุญาตมาก่อนนะครับ โดนติดคุกมาแล้วแล้วรอบนี้นะฮะปล้นกลางลอนดอนอีกนะครับ ทนายว่ากันว่าถ้าโดนจับตัวได้ซึ่งตอนนี้หมวกมันหลุด มันทำหมวกหลุดฮะและหน้าเนี่ยตำรวจตรวจ DNA ได้แล้วรู้แล้วว่าเป็นใครหน้าหลาเลย นะครับจะโดนโทษคุกถึง5ปีนะฮะ ลอนดอนนี่จ๋ามากเลยก่อนหน้านี้เคยมีเหตุ ไอ้โคลาซินัตจำได้ไหมกับโอซิลโดนปล้นกลางถนนเลยอ่ะไปกินข้าวกันและโคลาซินัตไปต่อยกับ โจรช่วยเพื่อนเอาไว้ได้นะโอ้โหเป็นเมืองที่น่ากลัวมากนะครับณตอนนี้นะอ่ะก็เอามาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังนะครับจะได้เล่าให้คนอื่น รู้เรื่องได้นะครับกองหลังอาร์เซนอลโดนโจรปล้นโชคดีไม่เสียทรัพย์นะครับอ่ะแล้วก็วันนี้เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะเอาชนะทางฝั่งของ เอเวอร์ตันได้และเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทางฝั่งของอาร์เซนอลนะครับทาง @LINE SportPro เขามีจัดกิจกรรมด้วยก็เดี๋ยวมาตามกันได้ต่อนะครับในวันพรุ่งนี้กับช่องของเราครับ SportGuide นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวตอนเช้าเจอคุณเกมตอนเย็นก็มาเจอกับผมได้ขอบคุณมากครับ